ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์อยู่ที่ร้าน ทะเลระเบิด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 เนาะอันนี้เราจะมากินเราสั่งเมนูอะไรไปนะ
ทะเลระเบิดเลยเซตใหญ่เลย
ทะเลระเบิดทะเลระเบิดเออนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ วางบนนี้แล้วก็จะมีถุงนี้แต่ว่ารอก่อน เรามาดูพ่อเขาเรียกพ่อพ่อครัวใช่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พ่อครัว
พ่อครัวฮะพ่อครัว พ่อครัวอันนี้เดียว
<laughs> อันยองฮาเซโย
ก็ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือร้านไทยหรือร้านอะไร
อ่า
เฮ้ย ได้อยู่ นี่อันนี้คือบรรยากาศคนเต็มเลย
อ้าวพี่วุฒิ ครับ
ไม่ เป็นไงบ้างคะ
ได้ทำไมตัวแดงอีกแล้วทำไมตัวแดงอีกแล้ว
พี่การพามาพี่การกับพี่เป้พามา
หรอ
เดี๋ยวรอดูก่อน
เอาผมนึกว่าพี่วุฒิกินเรานี่
เดี๋ยวหันมาแล้วถ่ายอีกรอบนึง
อ๋อ
นี่ แสดง
เห็นหรือเปล่ากระทะบังหรือเปล่า น้อง
ได้อยู่
ไม่หาซื้อที่มันมีจอด้วยครับ
<laughs> ได้ฟรี
ได้ฟรีใช้ใหญ่เลยนะ พี่ขอได้ไหมล่ะของฟรี
ไม่ให้ <laughs> นี่มาแล้วอันนี้คือทะเลระเบิดค่ะราคา
ได้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทกินได้
สี่เก้าเก้าถูกอย่างหมา
ทุกอย่างมะ สี่เก้าเก้ากินได้ประมาณสามถึงสี่คนแต่ว่าคนนี้สามารถกินกินเขาเรียกว่ากินหมด
สามชุดครับ
สามชุดด้วย
สามชุดครับ
ใช่ไหมเราต้องทำยังไงคะ โอ้ยนี่ดีกว่าทะเลระเบิดมีอะไรบ้างก็จะมีกุ้ง หอยหอยกี่ชนิดอ่ะ
มีหอยตลับกับหอยแมงภู่
อ๋อ หอยตลับกับหอยแมงภู่เรา
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอย อ่าแล้วก็มีข้าวโพด
อากิก็มีหอยนะ
หอยอะไร
<laughs> หอยกี่เนี่ยแหละ
ด้านหน้าเซ็ต
<laughs> แล้วก็มีปลาหมึก
รส นี่มาเพิ่ม
กินให้ดูหน่อยค่ะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ร้อนนะ
กุ้ง เอ็ม เหรอ
เป็นไงบ้างอือหือ
กุ้ง เอ็ม เหรอเอ็ม
อร่อยครับ
อาจารย์ยิ่งสั่งหรือเปล่า
เอ็ม เอ็ม เหรอ เอส หรือ เอ็ม มองไม่เห็นว่ะ
<laughs> กินก่อน โอเคทานกันทานกัน ขั้นตอนแรกนะคะเราเลือกหอยก่อนหอยใหญ่มาก ต้อง
กินเถอะแม่
แล้วเหรอ
โอ้ถ่ายอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน
หอยนิดนึง
เดี๋ยวเขาก็ ไม่รู้หรอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เนี่ยกินแล้วนะคะอิตาลีมัส
ร้อยไหมร้อยไหม
อร่อย
ร้อยร้อยร้อย
อร่อยอร่อยจริงๆ
แรงเร็วอร่อย
<laughs> เฮ้ยอร่อย
อันเบร้อยเบ
<laughs> เรากินหอยเล็กหอยใหญ่แล้วเรามากินหอยเล็ก
นี่นี่นี่ อ่า
นี่ค่ะ ต้องเลียหอยก่อนไหมไม่ต้อง เนี่ยกินอีกนะ
วักออกมาเลย
อืม อืม อร่อยมากกินกุ้งด้วยแล้วพี่เป้ถ่ายไปเลยนะเดี๋ยวอากิกินให้หมดก่อนแล้วพี่เป้ค่อยกินชุดอื่นแล้วก็อากิก็กลับบ้านเลยเนาะ
โอเค ถูกต้องครับ
อืมดูร้อนมาก ให้ให้พี่เป้อะ กินกุ้งก่อน พี่กัดกินด้วยกันดิกินไปเลยแล้วดูดิพี่พี่เป้น้ำลายสอแล้วอ่ะ
ได้นี่ไงกำลัง
กลืนน้ำลายแล้วว่ะ
กุ้งเอ็มรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเชิญเดี๋ยวเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ
นี่ อือหือ แป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ได้แล้วได้แล้ว
จะได้กินแล้ว โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยอร่อยคือมันคือมีอะไรบ้างนะเป็นน้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกเผาเหรอ
ใช่
น้ำพริกเผา
ทำเผ็ดไปนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจว่าทานได้หรือเปล่านิด
สำหรับกินต้องกินอย่างเงี้ย
กุ้งเอ็มแป๊บนึงนะฮะกำลังได้แล้ว
อืม อืม ให้ดูเป็นอย่างนี้
โรตีแถมให้นะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ออกมา
โอ้ยมาน้อยมาน้อย
อืม โอ้ยเฮ้กุ้งกรุบกุ้งกรุบกรุบ ไปกินก่อนนะ บ๊ายบายก่อนบาย
เอาจริงเด็ยังไม่ได้กินอีก
กดเลยปิดเลย